สวัสดีครับ วันนี้ผมนายภูมิวงศ์เสวตจะนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Mini Sci Lab รายการวิทยาศาสตร์แนวฟิสิกส์ช่วยความรู้แก่ท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย ช่วงนี้สนับสนุนโดย วันนี้รายการของเรานะครับ จะนำท่านผู้ชมทุกท่านไปค้นพบความลับของสปริงนะครับ โดยวันนี้ทางรายการของเราได้เชิญ แขกรับเชิญสองท่านที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ครับท่านที่หนึ่งนานัท พิธีกรฝีปากกล้า
สวัสดีครับ
และท่านที่สองมดแดงดีเจฝีปากกล้านะครับ โดยกติกาของเราก็มีอยู่ว่าทางรายการของเราจะถามคำถาม5ข้อนะครับ โดยผู้ที่ตอบคำถามได้คะแนนมากที่สุดนะครับ จะไปลุ้นแจ็คพอตกับรายการของเรานะครับ โดยคำถามที่หนึ่งถามว่าเมื่อสั่นสปริงปลายเปิดแล้วคลื่นที่สะท้อนกลับมาจะมีลักษณะอย่างไรครับ
สำหรับตัวผมนะครับ คือที่ผมคิดว่าคลื่นที่จะสะท้อนกลับออกมานะครับ เวลาคลื่นอย่างนี้สะท้อนกลับออกไป จะมีทิศทางตรงข้ามกับคลื่นที่เราเนี่ยสะบัดออกมานะครับ
ผมคิดว่าคลื่นที่สะท้อนกลับมาน่าจะมีทิศทางเดียวกับคลื่นที่ปล่อยออกไปครับ
ขอเชิญไปพบกับวิทยาเฉลยคำตอบของข้อหนึ่งกันนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ตอบคำถามถูกในข้อหนึ่งนะครับ คือมดแดงนะครับได้รับไป1คะแนน สำหรับคำถามข้อที่2ของรายการเราในวันนี้ครับ ถามว่าเมื่อเราสั่นสปริงปลายตึงแน่นคลื่นที่ซ้อนกลับมาจะมีลักษณะอย่างไรครับ
สำหรับผมคิดว่าคลื่นที่สะท้อนกลับมาจะมีทิศทางเดียวกับคลื่นที่ปล่อยออกไปครับ
ผมนะครับผมคิดว่าคลื่นที่สะท้อนกลับออกไป น่าจะมีทิศทางที่ตรงข้ามกับคลื่นที่สะท้อนออกมานะครับ
และก่อนที่เราจะไปชมวิทยาเฉลยคำตอบนะครับ ขอเชิญพักสักครู่นะครับ
พี่อาร์ต พี่จะไปไหนเนี่ย
อ๋อ ว่าจะไปเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิสนีย์ไนท์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูไกลกรรมชมมันเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง ไปวันนะ
เยอะเนอะ
เยอะ
กิจกรรมมันเยอะ เพราะเมืองไทยสมายคลับเป็นต้นตำรับกิจกรรมความสุขของคนหัวคิดทันสมัย จากเมืองไทยประกันชีวิต เรามีความสุขที่เห็นผู้หญิงมั่นใจ ลองกาแฟในเจ
เพราะเป็นบ้านหลังแรก เราจึงต้องคิดให้ถี่ถ้วนที่สุด ต้องคิดถึงความเบาใจเมื่อเราเข้าอยู่ คิดถึงที่โล่งๆ อากาศดีๆ ที่ทำให้เราลืมความเหนื่อย คิดถึงสุขภาพดีๆ ที่ทำให้เรามีแรงบอกรักกันไปนานๆ คิดถึงเพื่อนบ้านที่ทำให้เรายิ้มได้ คิดถึงมุมสวยๆ และรอยยิ้มหวานๆ ในวันหยุดที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ และที่สำคัญที่สุด เราคิดถึงอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น ที่นี่ ชัยพฤกษ์พฤกษดาชลดา จาก Land and House
กลับเข้าสู่รายการของเรานะครับ ขอเชิญไปพบกับวิทยาเฉลยคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ตอบถูกในข้อนี้ได้แก่นานานะครับ แล้วก็มีคะแนน และแขกรับเชิญสองท่านก็มีคะแนนเท่ากันนะครับที่1-1สำหรับคำถามข้อที่3ของทางรายการเรานะครับ จะถามว่า เมื่อสั่นสปริงไปในทิศทางเดียวกันคลื่นที่ปะทะกันตรงกลางจะมีลักษณะอย่างไรครับ
แล้วผมคิดว่านะครับคลื่นที่ปล่อยออกมาทั้งสองข้างเมื่อถึงจุดปะทะกันนะครับจะมีความสูงเพิ่มขึ้นจากคลื่นที่ปล่อยออกมาน่าจะมีความสูงแล้วประมาณสูงเดิมขึ้นกว่าเดิม2เท่านะครับ
ผมคิดว่าคลื่นที่ปล่อยออกมาทั้งสองข้างนะครับ จะหักล้างกันทำให้ไม่เกิดอะไรขึ้นณจุดปะทะนะครับ
และในข้อนี้นะครับเราจะได้รู้นะครับว่าใครจะมีคะแนนนำ2-1นะครับ ดังนั้นขอเชิญท่านผู้ชมไปพบกับวิทยาเฉลยคำตอบของข้อ3เลยนะครับ ดังนั้นผู้ที่ตอบถูกในข้อนี้ได้แก่นานัทนะครับเดี๋ยวจะตีขึ้นคะแนนเป็น2-1คะแนนแล้วนะครับ สำหรับคำถามในข้อที่4ของเรานะครับ จะถามว่าเมื่อสั่นสปริงในทิศทางตรงข้ามกันนะครับณจุดครับคลื่นจะมีลักษณะอย่างไรครับ
ผมคิดว่านะครับคลื่นที่ปล่อยออกมาทั้งสองด้านจะหักล้างกันและจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยณจุดปะทะ
ผมคิดว่าคลื่นณจุดปะทะจะมีความสูงมากกว่าคลื่นที่ปล่อยออกมาครับ
ขอเชิญไปพบกับวิทยาเฉลยคำตอบในข้อนี้กันเลยครับ และผู้ที่ตอบคำถามถูกในข้อนี้ยังเป็นคนเดิมนะครับน้านัทนะครับมีคะแนนนำ1-1คะแนนนะครับและเป็นผู้ชนะเลิศในวันนี้นะครับ สำหรับช่วงหน้านะครับเราจะมาลุ้นการตอบคำถามแจ็คพอตของนานัทกันครับว่าแจ็คพอต1 ล้านบาทจะแตกในรายการวันนี้ไหมครับขอเชิญชมโฆษณาสักครู่ครับ
บันไดไหม โบ๊ะ โบ๊ะถึงโบ๊ะถึงโบ๊ะถึงโบ๊ะโบ๊ะถึงโบ๊ะถึงโบ๊ะถึงโบ๊ะ อุด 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 ไหวอะป้า
พูดงี้หมายความว่าไง
หมายความว่าในโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill 4 in 1 1 กล่อง ประกอบไปด้วยแคลเซียมวิตามินจุลินทรีย์โยเกิร์ตและกรดอะมิโน
เป็นอะไรมากปะเนี่ย
เป็นเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่ห่วงใยเธอ
ดัชมิล 4 in 1 ประโยชน์ครบ4สดเทน
นิกังมันเบกะโออิชิฟรุตโตชาเขียวรสผลไม้สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นฟรุตโตมีให้เลือก3รส
ณเดชน์โฆษณาฟุตโตณเดชน์โฆษณาฟุตโต
ดูมันเข้าไปทีวีอ่ะดูแล้วบ้านช่องสะอาดไหมเนี่ยฮะหัดลุกมาช่วยกันทำงานบ้านจานชามเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะ
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนฟุตตี้ไป
เอา จะเต้นที่โรงเรียนหรือไงเนี่ยฮะ
ส่งฮอนซูเตอร์ไป
หนังสือหนังหา
ไม่เคยอ่านเลยอ่ะต้องให้ด่าต้องให้ว่าไม่เคยได้ดังใจเลยนะจ๊ะ
จบสักทีนะครับ ส่งฮอนคูไป
ฮอนสามความสดชื่นของคนไทย
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Mini Sci Lab นะครับรายการวิทยาศาสตร์แนวฟิสิกส์เพิ่มความรู้แก่ท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัยนะครับและสำหรับช่วงนี้เราจะมาลุ้นการตอบคำถามแจ็คพอตของน้านัทนะครับซึ่งคำถามนี้มีมูลค่ารางวัลสูงถึง1 ล้านบาทนะครับและคำถามมีอยู่ว่า เมื่อเราปล่อยคลื่นตามขวางจากทั้งสองฝั่งนะครับลักษณะคลื่นที่เกิดขึ้นตรงกลางจะมีลักษณะอย่างไรครับ
ผมคิดว่านะครับคลื่นที่ปล่อยออกมาทั้งสองด้านน่าจะทะลุผ่านกันไปเลยนะครับไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
และตอนนี้ท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้รู้คำตอบของนานัทกันแล้วนะครับเราจะมาลุ้นกันว่าแจ็คพอต1 ล้านบาทจะแตกเป็นครั้งแรกในรายการของเรากันหรือเปล่าครับมาร่วมดูเฉลยทางวิทยากันเลยณ บัดนี้ครับ น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับสำหรับข้อนี้นะตอบผิดนะครับโอแจ็คพอตเงินรางวัล1 ล้านบาทของเรานะครับและขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับนางนัทและมดแดงนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากมาร่วมสนุกกับรายการของเรานะครับให้มาสมัครได้ด้วยตัวเองที่สตูดิโอของเราที่ขึ้นด้านหน้าและด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้รายการมินิไซลัดขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนครับ